อ้าวถามว่าอีนั่งแอปเปิลจะมือโฉกมือพอเสียเงินหายบ่มือถามว่างวดถึงมานี่ลูกจะได้ไหมจะได้พวงมาลัยให้ปู่ไหมให้ บ่หายบ่ได้หรือ พ่อเสียไปลงทุนให้สักบาทดีบ่ อีนั่งแอปเปิล ให้พ่อให้16คือบ่ เอาไหม โอเคโอเค
เจ้าค่ะองค์ปู่
ไม่ชอบก็เอา บ่มักก็เอาคือเก่า พ่อ16นะมันเรียก16กัน คือ บ่คือบ่ได้
เจ้าค่ะองค์ปู่
เขียนให้ก็ไม่เอาบางครั้งน่ะ
เจ้าค่ะองค์ปู่
วันนี้หนูต้องเอาให้ได้นะ โอเคเนาะลูกเนาะ มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้มือมือแล้วก็ดูรวยว่าไง อะไรนะมือแรงหรือ
บอกกันอยู่เดี๋ยว
ว่าคือไปพัฒนาอยู่บอกมือเรื่อง คือไปเล่า ข้ามฟังโขงนี่มือเรื่อง คารถเครื่องนะ แต่ว่าเสี่ยวรถเดี่ยงนี่ไปมาเดี่ยง เขาแต่ว่าบรรทุกคนเด็กจะคนหูจักรถเดี่ยง
แล้วก็จะค่ะปู่
16คน บรรจุได้16นะ เด้อ บรรทุกคนเด็ก16คน เมื่อขนาด เมื่อกลัวเฮ็ดบุญก็เห็นผลเด้อเฮ็ดบุญก็ให้ได้เด้อมื้อแลง ขอถอนทุนเด้อสามัคคีได้บ่พอ ถ้าสามัคคีแห่งได้ไง
เอาสามัคคีจะปูมาได้ไง
ไปสามัคคีหรือไป16เท่านั้นแหละ ได้ง่ายคือสิจ่ายบางปอกกล้วยกับฝางนั่งฉากกินก๋วยเตี๋ยวรอเด้อ คักก็บอกเกลียดจวนเนาะ อู้อย่าขี้คุยไรเว้าดีๆได้อพอ16กันยังวะ คือแค่นี้เนาะหมดแล้วเนาะ
พ่อ
เออ
ติปพวกลูกเพิ่นได้ได้เด้แม่ครู300นางน้อย300เพิ่นได้ได้
นี่ บ่ได้ติปบ่
ย่างปูเขียดบักแอกับปัตมาเพิ่นได้ได้เลยเจ้าค่ะ
บ่ แค่บักแอ๊กก็บ่ได้บ่
บ่ได้ผู้ใดเลยพ่อ
บ่ชวนพ่อเนาะลืมแล้วบ่แล้วลืมแล้วก็แล้วไปกันตัว ลูกไผละเงินมีบ่เนาะบัดนี้ยืมไผเนาะบัด ยืมไผได้ละให้ ของอีนางหยังก็เด้อ
สมภารพ่อ
อีนางนางน้อย300บ่
เจ้าค่ะพ่อ
ไป
แม่ครู300
เออแล้วบัดนี้ผู้ใดอีก
เขียดบักแอกับปัทมาคนละ300พ่อ
เหมือนจะเงินพอ เอ้าวันนี้เคยบักเอ๋กับปัทมาไปเหมือนไปบัด
เจ้าค่ะพ่อเมื่อเลยเจ้าค่ะ
แค่เหลือบ่ละเงิน เหมือนไปล่ะ เออมื้อแค่นี้ละอีพอบ่ใช่เมื่อแล้วเนาะ
เจ้าค่ะพ่อ
ว่ายังไง
ถ่ายคลิปบ่ได้ปู่
บ่
ครับ
กำลังติดตั้งกล้อง
สิใช่แล้วบ่
ครับ
เจ้าค่ะปู
ครับ
มันนี่มอนหรอก
นิมนต์ครับปู่
นิมนต์มาหมด
ครับ
<laughs>
นี่มอนเดียวว่าค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีหลวงปู่ครับ
นี่มนปู่ตาเนาะฉายา997ดิ
ครับ
อย่าจำหลงเด้อเห็นว่าเสียไหมดิ เยี่ยมเอ
ค้รับปู่
ยเขาตัดเสียให้เขาว่าคือไอเสียตัวบักง่ายเด้อเยี่ยมมึงดู
ครับปู่
คือเสียนักมวยเนาะเนาะ
โอ้ งามครับปู่
นี่แหละปีใหม่กูจัดตัดชุดใหม่ให้พ่อเลยเอาแต่ชุดเก่าๆมาใส่ไหมเยี่ยม
ครับ
ขาบ่อึดบ่อยากเต็มตู้รู้ไหม ไม่คู่ว่ามันหลายพอบ่มีเมื่อเด้อใครใจเจ้าของพ่อบ่ได้ใช้เด้อ หาผ้าไหม หาผ้า นี่อันนี้เขาก็เอิ้นไหมแม่นบ่เยี่ยม
ครับปู่
หาผ้าเข้ามาไหมน่ะ แล้วก็ผ้าฉลงไหมน่ะมาตัดให้พ่อ นุ่งแบบไหมไหมสมัยใหม่แบบไหมไหมนี่ไหม
ครับ
ปี69แล้วเด้อเยี่ยม อย่ามาคำขาดรูปนะปี68เข้าใจนะ
ครับปู่
ปี69เราเปลี่ยนใหม่คิดใหม่ทำใหม่ อะไรไม่ดีเราก็ทำใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ พบจะได้พบในสิ่งใหม่ๆเสื้อผ้ากาใหม่ดิเงินชุ่มเก่านะมันไม่จะเป็นเงิน บัดนี้ได้เงินชุ่มใหม่ได้บัด
ครับปู่
มันก็จะได้พบแต่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
เกดีก็เกดีรุ่นใหม่ ฉลองเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอวันที่14เนาะ
ครับ
14 กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์ เจดีรุ่น19ยอดเมื่อนี้ฉลอง
ใส่
เพิ่นถวายบัวบ่มันฉลองถวาย
ใส่จานเลยพันหนึ่งเดี๋ยวจะโอนให้
พระพุทธรูปพระพุทธรูป พระศรีอริยเมตไตรพระทรงเครื่องถูกต้องเลย
เดี๋ยวเอา
พ่อนั่นน่ะเป็นผู้ไปเลือกเองเด้อ
ครับปู่
แต่ที่นี่ถามว่าถูกต้องว่าถูกต้อง
พ่อเปิดเสียงไปห้องเอง
บัตรที่นี่จะทำคือชื่อวันที่14พอ หลังวันที่14แล้วจะมีมหรสพครบงาน จะมืองานมือหมอรองหมอร่ำมือโพสองสามคืนมือหอนหนังแต่บัดนี้มันขาดงบผัดว่าได้อ
ครับ
ขาดงบกับว่าอย่างนี่แหละลูกหลานพอบ่ บ่อยากยืม
ครับปู่
ผู้ถวายยอดขัดกับมือคือว่านั่งหยังได้ละคือนะ ทั้งป๋าหำป๋าบ่หำมูนั่นละหลายลูก ใช้คือตรงๆเขามาเบิ่งดูอันนี้บ่แม่น เมือน อันนี้ขอถวายยอดฉัตร ถวายยอดฉัตรเจดีย์เด้อพอเด้อนายเอกชลิตข้องสินโคชรา ตีเดชื่อ แล้วอีหยังบุญนัทชะอีหยังนุ่นโพขำนั่งเช้าโพกิราภาโพขำเนาะ ร่วมถวายร่วมขางร่วมเฮ็ดเด้อพอเอ้ยพอเฮ็ดบุญอีหยังผู้ค่ะขออนุโมทนาสาธุบุญนำ ขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนผู้ใดยินเสียงปู่ตาอยู่ในขณะนี้ อวยพรให้เป็นเงินเป็นคำ ให้วิตหนี้วิตสินวิตกรรมวิตเวร วิตทุกข์วิตยาก ด้วยบารมีได้สร้างเจดีย์รุ่น19 19เขาเอิ้นว่ารุ่น19ยืม
ครับปู่
แต่ว่าการคือสร้างเจดีย์ พอบ่ได้ว่าเด้อ การจะอยากหอยอยากแขนน้ำไม่คู่ ผู้ละเล็กละหน่อยไป บ่ได้เอาเงินล้านเงินแสนมาดอกเอื้อม
ครับ
เอาเงิน10 บาท10 บาท20 บาทนี่แหละสร้างได้10 บาท20 บาทได้เด้อยืม
ครับปู่
บ่มันว่าสิมีเงินล้านเด้อจังสร้างได้10 บาทก็สร้างได้60 บาทสร้างบ่ได้เด้อ
ครับ
10 บาทสร้างได้90 บาทก็สร้างได้17 บาทก็สร้างได้ นี่แหละ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เป็นหยังคือสร้างได้ บ่ได้ถือบ่ได้เลือกไม่ลืม
ครับปู่
10 บาทเริ่มกันได้10 บาทมันจะครบเนาะ
น้อย
ขั้นบ่ครบ10 บาทมันก็บ่เต็มร้อยคือเก่าอันใดก็ได้
พักวงเบรก
ต้องครบ10 บาทเท่านั้น ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ได้ยินเสียงปู่ตาจะเคยอยากสร้างอยากร่วมบุญนำ ถึงแม่คู่ผ้าเฮ็ดผ้าแสงจะมันสะอื้นสะอ่อนมื้อนี้ก็ แค่พระบ่ลืม
ครับปู่
อ้อมเจดีย์สามโลก โอ้หนักเป็นหนักอีพอแต่ว่าค่ะ มือแรงพักดัน มือแรงมือกำลังกายกำลังใจ สามัคคีร่วมพลังมันจึงจะสำเร็จ บัดที่นี่คือแม่คู่แข่งสำเร็จแล้ว ก็ต้องถวาย ต้องฉลอง ผู้เป็นเจ้าภาพก็คือแม่คู่ หัวเรือใหญ่ ก็คือแม่ครู ต้องเป็นผู้บริหารแทนปู่ตาปู่ชีพขาว ถ้าบ่มีแม่ครูสร้างไปมันก็บ่สำเร็จดอกอีพอมันแตกกระจายไปทั่วทิศทั่วแดน แต่คันมือแม่ครูเปิดสะพานบุญให้ลูกให้หลานมันได้ต้อมเข้าหากัน เฮ็ดแล้วมันก็แล้ว แล้วค่ะว่ามันเข้าให้สร้างได้ลืม
ครับปู่
สร้างต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัยเนาะ
ครับ
แต่ว่าอายุแม่ครูจะ ได้ฮอด90บ่นออยู่บ่ทันเด้อ อายุแม่ครูจะได้ถึงเก้าเท่าไรพอได้96 ปีนะ
96 ปีบ่ปู่
ขั้นได้ฮอด96ก็คือสิมีอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ได้สร้างได้เปลี่ยนอีก เอาเหมือนไปมืออีหยังอีกวะ
พระคงเดชจ้ะปู
พระพงเดชขอถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมขางน้ำเลือพอเด้อใจเป็นบุญเป็นกุศลว่าท่านเห็นไม่คู่เฮ็ดกะสะอึ้งสะอ้อมทำความสะอาดก็ในวัดก็ได้ เอาขอให้พระเจริญเจริญเด้อ ได้หน้าที่ของสงฆ์นั่นละให้เจริญเจริญ ให้ตั้งจิตอธิษฐานเอาอันใดอยากสำเร็จก็อยู่ที่จิต เด้อเอา
เจ้าค่ะ
มือไผหรือไปเหมือนนั่ง เหมือนจะบอก
ครับปู่
ยังจ้ะปู
เดี๋ยวเขาอีนั่งกองกอยบอก
อันได้สามตัวเมื่อกี้จ้ะปู
เอาได้คือแล้วบอก
เจ้าค่ะปู
มันคือเก่งเถอะ
ได้2 บาท
ได้อือแล้วว่าใส่จังว่าก็ได้อือ
ได้16จ้ะปู
ได้งอนหยังหูจักโอ้จักงอย
นั่นเลยปู่
ได้ฮอด19อันนี้ของผู้ใด
ของลูกจ้ะปู
ขออีนั่งกองกอยขอสะสมสร้างบุญ ให้มือโขกมือแรงมือโขกมือหมา มือเลี้ยงสิไปก็บอก
ไปจ้ะค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ไปจ้ะค่ะ
รถแดงพ่อน่ะ ก็ฟ้าวเด้อ คือฟ้าไปรู้น่ะ ผู้ใดคือไปน้ำก็ขึ้นค่าย มาแดงคือเก่าเลยยืมไปน้ำบ่
ไปครับปู่
ขั้นไปขึ้นค่ายแล้วยืมพ่อคือครับเอง
ครับปู่
อย่าไปนั่งหนาเด้อตกตายเด้อ
ครับ
ไปนั่งรู้ทางมันน่ะ อีนั่งก็ก้อยก็สิไป เตรียมตัวเด้อขั้นสิไปอีนั่งก็ก้อย
เจ้าค่ะปู
เอาจะเลื่อนจะเลื่อนช่างมากค่ะคือ
แตงโม
อันนี้แตงโมขอคารวะปู่ตาปู่ชีพขาวถามว่าลูกเขียนถูกหรือยังยัง นี่นั่งแตงโมยังเขียนว่าท่านถือกูไหม
จ้ะปู
เฮ็ดจะได้เขียนถือคือฟอมือแรงมือแรงไปบ่
ไป
ขั้นไปขึ้นค่ายรถ มาเดินน่ะเขียนยังไม่ถือ
อันนี้ยังไม่ได้น้ำมูเลยจ้ะ
ไปซักมือแรง ขั้นว่าไปก็สิตายยืม แต่ว่าต้องสามัคคีกันได้ยืม
ครับปู่
คนเฮาถ้าว่าสามัคคีกันสู้กันตกรถตาย
ครับ
ต้องสามัคคีรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ต้องเอากันได้ยืม
ครับ
ต้องเอากันได้กันเฮียรถเด้อสามัคคีรวมพลังได้
ครับ
ถามว่ารถปูขั้นเดียวไปได้เมื่อไปได้ แต่ต้องสามัคคีกันนะ
ครับปู่
ถามว่าสามัคคีกันจะพันสิเอียงลงเลย ระวังให้ดี ต้องสามัคคีเท่านั้นที่จะอยู่ได้นะอยู่ในแตงโมนะ
จ้าปู่
หามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ทึ่งๆเดี๋ยวเขารวยๆถามว่ามือนี่ วันที่9ลูกร้านได้แห่ เฮ้พระพุทธรูปขึ้นทั้งมหาเจดีย์รุ่น19 19 19นอก เป็นผลสำเร็จแล้วคือพอแต่ว่าจะเฮ็ดพิธีอีกเทื่อหนึ่ง วันที่14ผู้ใดอยากมารวมบุญน้ำมาเด้อลูกเด้อ มาหอยมาแขนน้ำมาคู่ มาเฮ็ดมาข่างมาเบิ่งผลงาน ฝีไม้ลายมือของช่างเคยว่าสวยขนาดไหน เฮ็ดแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้ มันอยู่ที่บุญขึ้นท่านแต่ละบุคคลบ่คือกัน เห็นเพิ่นได้ร้าย ตัวเองเพิ่นยังคือบ่ได้ ได้เงินอยู่เพิ่นยังจังเอาบ่ได้บุญยังไม่ถึงไง คิวเรามายังไม่ถึง แต่ที่นี่พอ รัดคิวให้ได้ยืมมาได้หน่อยหลายว่าจังยืม
ครับปู่
อยากให้พ่อรัดคิวให้บ่
อยากให้รัดอยากให้รัดอยู่ปู่
งวดนี้ยืม เอาก็คือยืม
ครับ
หันพ่อให้ก็ว่าเป็นเด็กเข็ดเนอะ
ครับ
พ่อตั้งให้คือพ่อว่ายืมก็เชื่อไปเชื่อมาอยู่นี่แหละ
ครับปู่
ขั้นยืมบ่มากกับว่ามือผู้คล้องกล่องให้เขาเห็นเนาะ
ครับ
มันจะผู้ถือข้างมาเสียอีกกับผู้จักลูกจักงอ แต่มันไปตายข้างไหน ที่นั่งนะชาขาแดกกับพ่อเห็นหน้าเห็นตาจมให้หัวมันโลดละยืม
ครับปู่
ลูกร้านน่ะ จมออกจอก็ดอก คนสิบ่เห็น ขั้นจมแต่แต่ของมันไม่เคยรู้นะพี่
ครับปู่
มันจมออกจอรถยืม
ครับ
บ่เคยอีกกับบ่เป็นกา นาชากับบ่เป็นกา ไอ้ยืมดีกว่าไหมมันจะเป็นกา ยืมพ่อสิรักคิ้วให้เด้อยืมใครอีสาตาร้อนกระตา
ครับ ครับปู่
สิรักคิ้วให้ยืม
ครับ
งวดนี่แหละ16 คิ้วที่16เอาบ่ยืม
สาธุ สา เอาครับปู่
ขั้นเอาเก่า
ครับ
ชวนบ่เสียเอกบ่รัดให้หัวมัน ให้มันตามมือตามปืน พูดให้มันแปลคิ้วที่เก่าคิ้วพุ่น บ่เสียเอง ให้มันชื่อโล ให้มันคิ้วที่เก่าคือ อีนั่งนะคะกับเก่าคือ แต่ว่ายืมให้16คิ้วที่16เด็กก่อน
ครับปู่
เด้อเด็กก่อนเด้อ
ครับ
บ่เคยเองมันไม่ชื่อลูก กระจ่างเห็นบ่เขาถือว่าโอ้ฮักแต่ลูกเจ้าของ ผู้อื่นคือบ่ฮักแต่ลูกเจ้าของเห็นบ่พอจัดให้แล้วบ่เคยเพิ่นรู้ชื่อลูก แต่ว่ายืมได้คิวที่16ก็ยืมเด้อ
ครับปู่
ถือว่าได้ความบอกคือ ครับอีนั่งนะคะส่วนอีนั่งแตงโมบ่
จ้าปู
ได้คิวที่17บาท
เจ้าค่ะ
แตงโมได้คิวที่17เด้อ อีนั่งเกวันกับเก่าคือ ได้เท่าไหร่อีนั่งเกวัน
ได้ที่หลังเนาะ
ได้ที่หลังได้ที่โล ที่โลที่โลที่สุดท้าย ใครบอกว่านั่งมากเนาะ แต่ว่ายืมก็ได้กระไรกวนงง ได้ยืมเด้อ
ครับปู่
นั่นแหละยืมมาดูก็เลยให้กวน รัดคิ้วให้กวน ผู้ใดมาที่หลังก็ได้หน่อยนั่นแหละใช่บอกเอ๋
ครับ
ใช่บอกเอ๋ก็มาดูดูนะ
ครับ
เอา16เข้าไปใช่บอกเอ๋
สาธุ
พร้อมกับยืมเด้อ
ครับ
เอา16เด้อใช่บอกเอ๋เด้อ
ครับปู
แล้วก็ใช้บุญที่เขาร่วมบุญมา ที่อยากเป็นเจ้าภาพไง
ครับ
สร้างพระไงเดี๋ยวดูเด้อกับว่างที่ได้เด้อ
ครับ ครับ
เร็วๆนี่แหละ ขอให้เรียกเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเด้อ
ครับ
ให้เขาว่างที่ได้เด้อให้เขาไปลงทุนจัก16 บาท
ครับ
บอกเขาแค่นี้แหละ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดอยากได้ที่โหลน้ำบักเสียเอกก็แล้วแต่สิเอากับว่าเก้าคือก็ได้เนาะ
จ้าปู
แต่ปูรือว่าจะคือเรื่องมึง แล้วบอกหวานปูนังคนดูเด้อปูรือ
ระวังเลยปู่
เมื่อนี้ปูรือว่า ปูรือบ่ได้กินหมากไหมบ่
<laughs> ครับ
เจ้าค่ะ
ว่ากันเฮือเหือนมาหมากไหมก็บอกมันข่อยว่า
อืม
เห็นบ่เรื่องบอกหวานเด้อ
ครับปู่
โอ้ยแค่เท่านี้ก็ช่วยกินยังไม่เอาบุญบ้านก็คือว่าให้กินหยังกินแล้วว่ะ ปูรือว่าขวน
ตอนแรกได้บ่จ้ะ
มือแรกบอก มือแรกก็ได้ แล้วกินได้หมดแล้วเป็นโง่ แล้วบ่ท่านได้บวชเป็นพระเด้อปูรือ เอามือแรกก็ได้คือเอาบักเขาใบบักขัง ให้น้ำมันเด้อสิแข็งนะ บ่มันเอาบักค้างไปแล้วน้ำบ่ให้เรื่อง
ครับปู่
เห็นว่าจะเอาบุญกัน
เขานำบ่
โอ้ยเห็นเอาพางามๆมากกับว่าเอายังมาให้เสวยเด้อเนาะว่าซั่นว่า
เขานำบ่ เขาใส่กล่องเขาหน่อยเด้อ
เนาะ
ข้าวเหนียว
คืออยากว่าซั่น
เอาข้าวเหนียวให้กล่องเขาหน่อยนำบ่จ้ะปู ไปบายบักขาม
ได้หมดนั่นล่ะ บ่ได้ยินว่าเอาบุญเรานั่งอยู่หันเฮ็ดหัวพอมองอยู่ก็บ่พากันสนใจเนาะ
เต้นยาวๆดิ
ลูก
เขาละลืมข้าวข่อยบ่เหือว่าซั่น แต่ว่าบ่ถือดอกแต่ว่าสิช่วงซื่อๆว่าซั่นว่า แต่ว่าได้กินก็ดีบ่ได้กินเขาก็จมอยู่นะว่าซั่นเด้อว่า ไปซ้อเฮาเด้อ ขนาดว่าบุญวัดว่าซั่น ว่าเสียวพระขึ้นมาเจดีย์คือบ่มีแนวเรื่องแนวหยังเลยเนาะว่าซั่นยืมว่าน่ะ
ครับ ปู่นี่ดีใจบ่ล่ะปู่
กูเลยพอ ไปเต้นใช้กล่องเงาคนละเฮ็ดโค้งงงโค้งงงอยู่
<laughs>
ว่าคือมวนใช้กล่องเงาว่าซั่นว่าเรื่อง
ครับ
งามเลยบัดนี้จะเอามาฉลองอยู่หน้าหอเจ้าของได้บัด หอผู้เรียน
ครับ
หน้าหอน่ะมาเยี่ยม
หน้าหอติปู่
โอ้จะมันเหมาะเลยเด้อว่าซั่นว่า ว่าถึงมาถือเลขอีก เอามาฉลองอยู่หน้าหอข่อยจะเป็นหยังว่าซั่นยืมว่าจังซี่ล่ะ
<laughs> ครับ
ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพก็เป็นลูก ม่วนหลายเด้อว่า ฉลองอยู่หน้าหอแล้วเด้อ
ครับ
บ่มันอยู่ข้างอยู่หน้านี่
หน้าหอ
อยู่ทางหน้านี่ ไปเรื่องกันเรื่องเด้อ
ครับ
พิจารณาเบิ่งผู้ใดก็คือถวายของเงาก็เฮ็ดไป ว่าถึงมาอันนี้ละ เอาไปขบวนง่ายบ่เด้อ
ค่ะ
เมื่อจะหรือยังบัด อันนี้ของนางนักน้อยบ่ คารวะปู่ตาปู่ชีพขาวเลขที่998เนาะ หันอีนั่งหนักหน่อยมือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนั้นสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เอาพอพวกมึงแนวฝากแนวตอนยืมเอาแค่นี้ละ
ครับปู่
มือนี้เมื่อยหลายผู้ใดก็เมื่อยหลายนั่งร่ำก็สิให้ที่ผู้ละ90 บาทมือนี่
สาธุสาธุครับ
ผู้ละ2 ทุ่มเช็คเอา90 บาท
ครับ
ไหวฟอเดือกกว่านั้นข้าไว้คู่ว่า เดือกกว่านี้บ่เดือกกว่า2 ทุ่มนี่ก็บ่ยืม
มีครับ โจรปล้นไหมปู่
เขาถือว่านอนหมดบ่
อืม
2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
ไปเล่ากับมาท่านดูดอก ไปประเทศเพื่อนบ้านมาท่านดูดอกยืมเอารถแดงเข้าไปนั่นน่ะเด้อ
ครับปู่
หาแค่นี้ละ
ครับ
มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับสวัสดีครับแอดยิ้มกับสวัสดีนะครับช่วงวันที่เก่าช่วงค่ำๆแรงๆนะครับบ่าย 4 โมงบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับหลังจากไปแห่พระพุทธรูปมานะครับแม่ครู่ก็นำพาลูกศิษย์นะครับขึ้นหอนะครับคารวะปู่หรือว่านำแนวทางคากับเขาวกับน้ำผู้ใดที่ไปตำเล่ามาแรงนะครับตำเล่าให้สามัคคีกันนะครับเด้อครับผู้ใดไปตำเล่าให้สามัคคีให้ขี่รถมาแดงปูไปนะครับขึ้นทั้งไทย คันขึ้นทั้งหน้าตกรถแท้แน่นอน ครับปู่ตาให้ขึ้นทั้งไทยนะครับเนาะ เพื่อที่ไปสามัคคีกันมาแรงนะครับแล้วก็ปู่ตานะครับ บอกว่าสร้างเจดีย์ 10 บาทก็ได้20 บาทก็ได้60 บาทบ่ได้สันแตงโม90 บาทก็ได้ครับผมแล้วก็อายุแม่ครู่สิต่อได้ก็96 ปีนะครับเนาะแล้วก็ปู่ตาให้รัดคิวงวดนี้ปู่ตาสิรัดคิวให้แอดยิ้มว่าซั่นว่า ครับเสี่ยเอกว่ารัดให้ดอกซั่นว่ามันขี้หลวโมทั้งขี่ขันซั่นว่า <laughs> ครับเสี่ยเอกก็นั่งอยู่นะครับเนาะปู่บอกว่าสิรัดคิวให้แอดยิ้มครับปู่ตาบอกว่าคิวที่16นะครับเนาะให้แตงโมคิวที่17เกวันที่คิวที่17ให้พ่อกบนะครับคิวที่16คือกันนะครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับแอดก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ปูรี่นะครับบอกว่ากวางเหย้ากวางเหย้ามวนหลายนะครับ งวดสิมา งวดสิมาวันที่16นี่ <coughs> เอามาเล่นอยู่หน้า หอปูรี่ได้บ่ท่าน <coughs> ครับ หอปูรี่นะครับเนาะ หอปูรี่นะครับบ้านเลขที่970ครับ <coughs> ปูบอกว่าเสี่ยวกวางย่าบ่เรียนหน้าหอผู้ใดสิบนกระบนนะครับเนาะโอ้หิว <coughs> ควรถูก <coughs> หน้าหอระวังเก้าเก็ดนะครับเพราะว่าหน้าหอปูรี่เด้ครับปูบอกว่า พิจารณาดีๆยิ้มท่านว่า หน้าหอปูรี่หน้าหอปูรี่เก้าเก็ดแล้วคำ970ในบ้านเลขที่ปูมื้อนี้แม่ครู่กับพ่อสมจิตก็ยกป้ายโชว์อยู่เด้ ครับผม อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ปู่ตาให้ติปนางรำเนาะครับเย็นนี้ สองทุ่มครึ่ง ผู้ใดสิไป ตำฮงตำไทยก็ค่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะครับ <coughs> ให้นางรำคนละ90 บาทนะครับ <coughs> ครับ90 19 16นะครับ1770นี่แหละครับก็ทะเบียนมาแดงนะครับเด้อครับเฮาก็พิจารณาเอาหรือว่า บ้านเลขที่ปูรี่แม่นบ่แตงโม ครับเอาเป็นแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำเย็นนี้นะครับ ครับมื้อนี้นะครับแม่ครู่กับน้ำผ้านะครับกับพ่ออาจารย์สมจิตบัวทองนะครับ ผ้าลูกศิษย์ลูกหานะครับแห่พระพุทธรูปนะครับ อ้อมบ้านสำเภาจากบ้านสำเภาครับแล้วก็เข้าสู่บ้านแมดนะครับก็ยกขึ้น พระมหาเจดีย์เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็แล้วแต่ช่างเสยเพิ่น ตกแต่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฐานพระมันใหญ่ องค์พระใหญ่ก็ฐานนะครับนิดนึงก็ได้ตัดแปลงนิดนึงนะครับเฮาก็สาธุสาธุไปนำกันให้ได้โชคได้มานำกันนะครับก็อย่าลืมครับปู่ตานะครับ บอกว่าอายุแม่ครู่ครับสิต่อได้96 ปีปู่ตาลัดคิวให้ยิ้ม16 ปีครับให้แตงโม17 ปี17คิวที่17นะครับเนาะให้แอดยิมคิวที่16ครับผมให้พ่อกบคิวที่16คือกันแล้วก็ให้เกวันคิวที่17เอากับพิจารณาเอาครับสุขๆมันๆลำดำเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาได้ครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ